ตายแล้วเลย
พอก่อนก็ได้ กินข้าวก่อน
ทำไมไม่สวย
ไม่ใช่ ตอนนี้สภาพไม่ได้เลย
ฮะ
สภาพไม่ได้เลย
ไม่ได้ให้ดูสภาพ
อ่ะหนึ่งสอง
วันนี้ของเข้าครับ พนักงานก็หน้าบูดหน้าเบี้ยวเลยครับวันนี้ ยกตัวอย่างเช่นน้องโดนัทไม่ให้ถ่ายเลย
ไปแม่ก่อน
เพราะว่าไม่สวย เหงื่อมันไหลเครื่องสำอางหายหมดครับ
100
ของเรามาเยอะนะเนาะ ถือว่าเยอะทุกรอบ
ใช่ค่ะ
ของเรานี้เยอะทุกรอบอยู่ครับ เพราะว่าเราขายดีเนาะ ร้านเราจะขายได้เยอะอยู่ โดยเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ 10,000 บาทเนาะ เมื่อวานได้เยอะไหม
เมื่อวานต้องถามพี่จิ๊บ เมื่อวานนัดไม่ได้ทำ
วันนี้หยุดอ่ะ
เมื่อวานวันหยุด
เอ้าลังบางใหญ่แค่ใส่น้อยแต่
มันหนักอยู่มันใส่พวกอะไร
อ๋อ นี่ฮะหนึ่งลังก็ประมาณนี้ครับเผื่อ FC ท่านใดไม่เคยเห็นว่าลังหนึ่งเขาใส่อะไรกันมามั่งลังหนึ่งเขามีอะไร ในลังนี้เขามีอะไรเนาะ นี่ฮะ อะไร การเช็คสต็อกของสินค้าเข้านี่
สองศูนย์สี่ห้า
มันเป็นงานที่
20457 แพ็ค
ยากพอสมควรครับ ถ้าร้านไหนขายดีๆนี่อยู่คนเดียวนี่ เหนื่อยเลยนะครับผมเพราะว่าไหนจะขายของ
เก้าสองสี่ศูนย์
ไหนจะทำความสะอาด ใช่ไหมครับ ไหนจะมารับของเข้าครับ
200ใช่ไหมใช่
นะฮะ แล้วสินค้าที่ประจำอยู่ในร้านก็คือ
หนึ่งแพ็ค
ราคามาก็ต้องเปลี่ยนโปรโมชั่นให้เขา มันก็เลยว่าวุ่นวายไปหมดครับกับวันที่ของเข้าครับ
119
นี่ฮะ
90194 สี่แพ็ค
วันนี้ไม่ได้ทำแต่พนักงานขายครับแม่บ้านเราก็มาช่วยนะครับผม แม่บ้านประจำร้านพวกเราประจำร้านของเราก็ประจำโรงงานเราก็มาช่วย
184
ทำความสะอาดเหมือนกัน แล้วก็ช่วยทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มาช่วยเช็คของเนาะ นี่ฮะ
0999
ธรรมดาที่ไหนครับยายติ๋มจากไม่เคยรู้อะไรเนี่ยต้องรู้หมดยายติ๋มเนาะ จากที่ไม่เคยจับปากกาจับอ่านกระดาษต้องมาอ่านต้องมาจับกัน
อ่า
ไม่ง่ายเลยครับผม กับร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ เพราะว่าสินค้ามาก็ต้องเช็ครับสินค้า ตรวจรับสินค้าเสร็จไม่พอ ไหนก็ต้องไปทำความสะอาดร้านไหนก็ต้องไปขายของให้ลูกค้า แต่วันนี้เรามาที่มาคุยนี่เพราะว่าวันนี้ไฟดับครับนี่ฮะ แล้วเครื่องสำรองไฟมีอยู่เต็ม
จริง
หมดนะ นานไป ดับนานยังเนี่ย
ชั่วโมงกว่า
เราไม่สามารถขายได้ใช่ไหม
ใช่
ฮะ
จดด้วย
อ๋อนี่ครับไฟดับครับ พวกเราทำยังไงถ้าไฟดับ ฮะ
จดเหรอ
จดเอา ไอ้ทางบริษัทรู้ไหม
เอแจ้ง SC อยู่แล้ว
อ๋อ ถ้าไฟดับเราต้องแจ้ง SC ไปก่อนครับ แจ้งเบื้องต้นว่าตอนนี้ไฟดับอยู่ แล้วก็เราขายไม่ได้ ถ้าขายได้คือต้องอะไรจิ๊บ ต้องจดไว้ใช่ไหม
จดไว้
เออ จดไว้เอา แล้วตู้แช่ล่ะ มีผลไหม เอาตู้แช่นี้สำรองไฟได้ไหม
ดับหมด
ดับหมดเลย เครื่องสำรองไฟไม่พอนะ ไม่พอ นี่ครับ ไฟดับขึ้นมาแล้ว เคยมีไฟดับนานไหมล่ะ เคยนานขนาดนี้ไหม
อย่างมากครึ่งชั่วโมง
อย่างมากก็ดับครึ่งชั่วโมง แล้วก็เครื่องสำรองไฟการยิงก็ โอ้ มาพอดีครับผม มาทำคลิปก็มาพอดีครับ โอ้โอ้โอ้ สว่างขึ้นทันตาเลยครับ อยู่บนคลิปเลย เมื่อกี้กำลังถ่ายกันอยู่ดีๆ ไฟมาเลยครับผม ขายได้แล้วครับ ทีนี้ขายด้วยการยิงเข้าได้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไฟมาแล้ว นี่นะครับ ขนาดมีเครื่องสำรองไฟเพื่อที่จะยิงบาร์โค้ดหรือเครื่องสแกน แต่แล้วก็ทำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันนานเกิน ดับเกือบร่วม 2 ชั่วโมงครับ เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วครับเนี่ยฮะ ทำให้ระบบการขายต้องปิดไปเลยครับผม นี่แหละครับผม แต่เราก็แจ้งทางบริษัท แจ้งทาง SC ที่ดูแลพวกเราไปแล้วครับ ทางสังกัดหรือที่รับผิดชอบพวกเราครับ ในจังหวัดนั้นๆ ครับผมเนาะ เราแจ้งไปแล้วครับ เมื่อวานขายได้ถึงหมื่นไหม
ถึง 10,300
10,300 ขนาดสิ้นเดือนนะ ยัง 10,300 เองเนาะ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ฮะ สินค้ามาแต่ละครั้งของเราก็เยอะเนาะ ของเราถือว่าเยอะไหม ทางคนสวนว่าเยอะไหม เยอะกว่าเขาหน่อยเนาะ เราจะขายดีหน่อยครับ นี่ครับ สินค้าที่มาก็ถือว่าเยอะหน่อย แล้วน้ำมันพืชนี่ขาดตลาดไหมช่วงนี้
ไม่ขาด
น้ำมันพืชไม่ขาดแล้วเนาะ คือไม่มีขาดนะ มาได้ตลอด ขายไม่ทันว่างั้นเถอะ เราขายช้าลงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หรือว่าน้ำมันมันมาเยอะแล้ว มันของไม่ขาดแล้วมั้งครับตอนนี้ ถือว่าได้แล้วครับ ไฟดับไปร่วม 2 ชั่วโมง นี่ฮะ ตกใจหมดครับ ถ้าดับนานกว่านี้ กลัวมีปัญหาเรื่องของเสียครับ กลัวมีปัญหาที่ตู้แช่หรือไอติมของเราเนาะ ไอติมละลายหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม ก็ให้มาดูเรื่องของการลงสินค้าวันนี้ครับ กับพนักงานแค่สองคนยังลำบากครับ คนหนึ่งสองคนที่ถือว่าลำบากครับ ถ้าของเยอะเนาะ ไหนจะขาย ไหนจะทำความสะอาดร้าน ไหนจะปิดป้ายตัวโปรโมชั่น ต้องมาเช็คของด้วยครับ
30601
พนักงานขายก็หน้าบูดหน้าเบี้ยวเลยครับผม
06043
ช่วยกันก่อน เช็คเสร็จแล้วก็เอาคือเข้ามาที่เดิม วิธีการเช็คของก็คือเราเอาออกของจากกล่องก่อน เช็คเสร็จก็เอาเข้ามา อ่ะ แล้วก็ยกไปไว้ตรงนี้เนาะ มา
ได้จ้ะ
มา ยกมาแบบนี้ครับ เราเปิดฝาไว้ครับ ตัวไหนที่เช็คแล้วก็เปิดฝาไว้อย่างนี้ไว้ นี่ เทคนิคของร้านเราหรือว่าเป็นร้านอื่นก็คงทำแบบนี้แหละครับ เราเอาไว้ก่อนเนาะ เอาไว้แบบนี้ก่อน อ่ะ แล้วค่อย แล้วก็ตัด อ่ะ ขั้นตอนต่อไปทำไง ตัด
เช็คเลขค่ะ
เช็คเลขเนาะ
อะไร
แล้วดูกล่อง เช็คเลขกล่องแล้วก็ไปดูที่เอกสาร
189
จะได้ตรงกัน เป็นหน้าที่การตัดครับ น้องโดนัทตัดริบบิ้นละ
ตัดริบบิ้น
ตัดริบบิ้น ดูกล่องนี้พรามพาไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับ โอ้ เมื่อกี้ไอ้โรลีทำไมไม่อยู่ที่เดียวกันล่ะ ไอ้อะไรนะ ไม่เกี่ยวอะไรแต่เขาจะใส่ กล่องนี้มีอะไรมั่งอ่ะ เดี๋ยวเจ๊ติ๋มหรือยายติ๋มก็จะขานขึ้นมา
8812
อ๋อ ดูรหัสเอา
281
เออ
5113
นี่ฮะ วิธีการเช็คของของ
0067
พาร์ทเนอร์ของเราเป็นร้านของเราเนาะ ธีรธรการค้าครับ
00672
พาร์ทเนอร์ถูกดีและมาตรฐานครับผม ยังเหลืออีกเยอะครับวันนี้
2423
ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลย
242
อันนี้คือเป็นกระบวนการการเช็คสินค้าครับ ยังไม่ได้เป็นกระบวนการการจัดเรียงนะครับผม เช็คเสร็จนี้ต้องเอาเข้าไปที่ห้องสต็อกก่อนครับ
สอง
เอาเข้าห้องสต็อกเสร็จก็
อะไรนะ 812
ค่อยเอาออกมาจัดครับ เพราะว่ามันจะไม่เกะกะเนาะ จัดไปเรื่อยๆครับทีนี้ เนี่ยสินค้าที่มา
248
วันนี้เรามา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 17 ลังเขียวครับ ไม่น้อยครับ แล้วก็สองลัง สองลังสีเทา ลังสีเทาเป็นสินค้าที่มีราคา สินค้าเล็ก น่าจะเป็นเครื่องสำอางครับเนาะ
2767
แล้วก็จะมีพวกประเภทนี้ฮะ
3
ลังอย่างนี้นะ ลังก็เป็นพวกน้ำมันพืช พวกเบียร์ลีโอ อ่ะ สินค้าประเภทน้ำดื่ม แล้วก็น้ำตาลทรายครับ มาประมาณนี้ครับของเราวันนี้เนาะ ถือว่าเยอะครับ ของเราถือว่าขายได้อยู่เนาะ นี่ขนาดแค่วันละหมื่นต้นๆประมาณนี้ ถ้าร้านไหนที่เจอว่า 2-3 หมื่นต่อวันนี่ แล้วก็คูณดูครับ อาทิตย์หนึ่ง 2-3 หมื่นต่ออาทิตย์ ต่อวัน แล้วก็คูณ 7 วันต่อ 7 วันต่อ 2-3 หมื่นนะครับ สินค้าจะมาแค่อาทิตย์ละสองครั้ง อาทิตย์ละสองครั้งครับ ลองคำนวณดูครับว่าสินค้าเยอะขนาดไหนครับเนาะ มาแล้วไม่ใช่ว่าจับโยนจับโยน เราต้องเอามาเข้าสต็อกก่อน ตรวจนับเสร็จ เอาเข้าสต็อก แล้วก็มาเรียง โอ้โห เป็นกรรมวิธีที่ไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายครับ ยากพอสมควรเนาะ มาได้ทำคลิปก็ทำยาวๆ นิดนึง ให้ FC ได้ดู FC พวกเราหรือท่านที่เข้ามาดูพวกเรา ผ่านเข้ามาชม ผ่านเข้ามาเจอร้านถูกดีมีมาตรฐานของเราครับ ธีรทรการค้าครับ อยู่ที่อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับเนาะ เป็นพาร์ทเนอร์มาแล้วประมาณตั้งแต่กุมภานะ 6 เดือนแล้วเนาะ 6 เดือนแล้ว อ่ะ ถือว่าเข้ารูปเข้ารอยแล้วเนาะครับเนาะ เราวันนั้นเนาะ เดี๋ยวเท้าความฟัง วันนั้นมี QI ใช่ไหม เรียกว่า QI เนาะ ที่เรียกผิดออกสื่อด้วย มาตรวจครับ สินค้าเราหายไปอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทครับ แต่พวกเราได้คะแนนเต็มเท่าไหร่ คะแนนเท่าไหร่
92
จากเท่าไหร่
100
จาก 100 เราได้ 92 ถือว่าดีใช่ไหม ถือว่าดีอ่ะ ถึงว่าจะไม่ดีมาก แต่ถือว่าดี ถือว่าผ่าน สินค้าหายน้อย สินค้าที่หายก็อาจจะเป็นการลืมยิงมั่งอะไรมั่งครับ ไอตงไอติมหาย เด็กเอาไปกินมั่ง ลืมยิง หรือว่ายิงสลับหรือลืมยิงเลยครับ หลายๆ อย่างครับ มันมีประเด็นหลายประเด็นเนาะ มีหลายๆ อย่างครับ มาเล่ากันฟังครับ ไม่เยอะครับ เราทำมา 5 เดือน 6 เดือนหายแค่ 5-6 พันนี่ถือว่าไม่เยอะมากครับเนาะ ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ก็เล่าไปเรื่อยครับ ในคลิปคลิปหนึ่งก็พูดไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะ พูดไปเรื่อยเปื่อย หันไปทางไหนก็พูดไปเนาะ วันนี้ก็มาคุยเรื่องของไฟดับครับ ไฟดับเกือบร่วม 2 ชั่วโมง ทำให้ขายด้วยการจดเอาครับเนาะ ไฟดับเราต้องทำยังไงนี่ฮะ แก้ไขสถานการณ์ยังไงครับ ดับนานเหลือเกินเนาะ เป็นห่วงเรื่องของไอศกรีมครับ กลัวมันจะละลาย เดี๋ยวจะเดินไปที่ไอศกรีมก่อนครับ ว่าจะละลายหรือเปล่าเนาะ หลังจากที่ 2 ชั่วโมงผ่านไปโดยที่ไม่มีความเย็นเข้าช่วยครับผม พามพาม โอ้ ไม่เป็นไรครับ ยังแข็ง โอ้ นิ่มๆ นิดหนึ่งครับผมเนาะ ยังได้ครับ ยังได้ครับ ไอติมนี่ถือไม่มีปัญหาครับเนาะ ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ไฟดับวันที่ เขาเรียกว่าไฟดับวันที่ของมาลงด้วยครับ ของมาลงนี่เราต้อง ไหนจะเช็คของครับ ไหนต้องวิ่งมาจดรายการสินค้าที่ลูกค้าซื้อครับเนาะ อ่ะ ก็ยาวแล้วคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ กับช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ธีรทรการค้าครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ